ไปเลยไปไปไปเก็บดอกแค มาเร็ว มาน้องพลอยยูกิมาไป ไปเก็บดอกแคเนาะไปพาแมวไปเก็บดอกแคนะคะ ไปช่วยแม่เก็บดอกแคแล้ว ไป เก็บดอกแคมาลวก กินต้านโควิดนะคะ อ่า ตะกร้าวางก่อน โอ้โห สวยงามมากนะคะ เยอะมากเลย เยอะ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  เยอะแยะเยอะแยะ ยังเลยจ้า เพื่อนรอพ่ออยู่ในห้องนั่นแหละ ดอกแคจ้า ดอกแค ดอกแคแม่เอ๋ย <coughs> อันนี้ก็ บวบนะคะ นี่ค่ะ บวบขึ้นค้างสวยงามแล้วนะคะ บวบ บวบบวบบวบ อันนี้ก็ดอกแคจ้า เช้ามาก็เก็บดอกแค ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพด ใกล้จะได้ต้มแล้วนะ อึบ อึบ อ่า นี่ค่ะ ดอกแค คราวนี้เราก็ไปดูบวบนะคะ บวบ น้องบวบ อ่า มีสามดอก เราก็ไปเก็บมานะคะ เราดูก่อนนะ ถ้ามันไม่มีดอก เอ่อ ตัวเมียเนี่ย เราก็เก็บดอกตัวผู้ไปกินนะคะ เนี่ย ถ้ามีดอกตัวเมียเราก็เอาไปผสมเกสรก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปกินนะคะ คือเราไม่ทิ้งเลยเนาะ วันละสามดอกอย่างนี้เราก็ลวกปนกับผักอื่นๆ ก็ได้วิตามินเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เวลาเก็บเราก็เก็บทั้งก้านอย่างนี้ค่ะ เอาไปลวกแล้วมันก็เปื่อยอร่อยดีนะคะ นี่ค่ะ อาหารยามเช้าของเรา ไปเอาอะไรอีกเนาะ ไปเอาอะไรมากินอีก อันนี้ผักชูรสนะคะ ผักชูรสนี่ใส่ต้มไก่ต้มปลาเด็ดเอาแต่ยอดนะคะ เด็ดยอดไปแล้วรีบไปล้าง อย่าให้มือโดนยางนะคะ เวลาเด็ด แล้วก็พอตอนจะใส่หม้อเราก็ เอ่อเอาแต่ใบมันนะคะ กับยอดอ่อนๆ ใส่ลงไปต้มให้เปื่อยนะคะ ถ้าเรากินดิบไม่ได้นะ มันจะมีพิษ พิษอ่อนๆ แต่ว่าก็ไม่ควรกินนะนะคะ ก็ให้กินสุกนะคะ มีอะไรอีก นี่ชะอม ชะอมก็พอได้กินนะคะ อันนี้เป็นต้นชุดใหม่นะคะ ต้นเล็ก ชุดใหญ่นี้ อยู่หลังบ้าน กับข้างบ้านนี่ตะไคร้นะคะ นี่ก็ดอกอัญชันสีม่วงค่ะ สวยงาม ไปดูมีอะไรให้กินอีก เอาถุงเงินถุงทอง ไหนเต้นสิเจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากะนุ่นกะมากะโบ อ่ะ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากะเจนและมากะโบ อ่ะ โบค่ะ นี่คือโบเหรอ <laughs> โบค่ะ หนูชื่อโบมากะเจนและมากะนุ่น อ่า ครบสามคนแล้วนะคะ เต้นครบแล้วไปดูผักต่อ อ่า อันนี้ก็ลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ เห็นลิ้นจี่ไหม <laughs> ออกลูกเดียวค่ะ ได้ข่าวว่าหมากเม่า หมากเม่าออก ออกดอกออกลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน อ่า นี่ก็มะละกอนะคะ พอได้อยู่ได้กินเนาะ ดอกแค อันนี้ดอกแคบ้านนะคะ ดอกแคบ้าน อันนี้ก็พริกนะคะ อ่า วันนี้มาพาชมสวนแล้วก็หาผักกินเนาะ ไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนเนาะ สายข่าวมารายงานว่า หมักเม่าออกดอก ไสล่ะ โอ้ นี่ไงออกดอกแล้วจริงๆด้วยนะคะ นี่ไง หมากเม่าออกดอกแล้ว อืม ดีใจเนาะ พอปลูกแล้วมันออกดอกออกผลก็ดีใจ เห็นว่าบอกว่าออกหลายช่อนะคะ แต่ตอนนี้เห็นแค่ช่อเดียว เดี๋ยวรอดู รอดูเนาะ ตอนมันเต็มต้นเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็แคนะคะ นี่นะคะ ดกมากค่ะ เก็บทุกวัน แต่วันนี้ยังไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวไปหาเก็บผักสดก่อน ปลูกไว้ให้ทั่วๆนะคะ ผักชายาเนี่ย หรือผักผงชูรสนี่เป็นผักที่เขาเรียกว่าผักแก้จนนะคะ ผักแก้อดแก้อยาก เพราะว่า มันทนแล้งอะค่ะ ทนแล้งแล้วก็ปลูกง่ายขึ้นง่ายนะคะ อันนี้ก็สะเดาหรือมะตูมซาอุนะคะ สำหรับกินสดกินกับลาบนะคะ นี่นี่ก็มะขาม นี่อะไรเอ่ย อันนี้ผักเม็กนะคะ ผักเม็ก ผักเม็กก็กินกับลาบเหมือนกัน ผักเม็ก นี่ก็กล้วยตั้งท้องแล้วนะคะ กล้วยตั้งท้อง กล้วยตั้งท้องแล้ว น้อยนาออกดอกแล้ว อ่า น้อยนาออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกกี่ต้น ต้นนี้ออกไหม ต้นนี้ไม่ออกนะคะ ออกต้นเดียวนะ นี่ค่ะ ออกต้นเดียว แต่ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าดอก เห็นไหมคะ อันนี้จะเหี่ยวละ อ้าว นี่ไงฟักทองมีตัวผู้ตัวเมียไหมอ๋อ มีแต่ตัวผู้ก็เก็บไปกินนะคะ แนวคิดก็ประมาณนี้ค่ะ เอ่อ ถ้ามีตัว เมียที่มันเป็นปุ้มๆเป็นลูกเล็กๆอะค่ะ อันนั้นเราผสมเกสรเสร็จแล้วก็ค่อยเด็ด เอาตัวผู้ไปกินนะคะ เอาล่ะ ได้ผักแล้วเราก็ไปตำแจ่ว ตำแจ่วนึ่งข้าว ก็กินได้แล้วล่ะนะคะ อันนี้ก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เดี๋ยวก็คงจะได้ตัดไปแกงละ หน่อไม้ เอาละค่ะ เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลงสวนก่อนค่ะ บ๊ายบาย